หิวเลย ทุกคน เอามาครับเกมสุดท้ายของวันครับ Free for All นะฮะ Free for All นะครับ สีเหลืองตัวนี้ครับแชมป์เก่าแล้วครับโจเครซี่นะทั้งหมดเป็นอังกฤษนะครับไม่ต้องถามเลยว่าเล่นประเทศอะไร สีส้มตรงนี้ฮะเด็กเชี่ยเหรอเด็กชายเอาเด็กชายก็ได้ เด็กชายนะครับ แล้วก็ขยับมาตรงนี้สีชมพูนะคุณเรเตอร์นะครับสีน้ำเงินคุณดีซี่ สีม่วงตรงนี้โกจุงกินะฮะไม่เกาหลีมาอีกแล้ว แล้วก็มีเด็กแว้นตรงนี้สีเขียวครับเดี๋ยวดูครับ โอ้หน้าจอผมมืดแล้วพี่มีอะไรบอกด้วยนะพี่นะ
หน้าจออะไรเหมือน
minimap
จอใหญ่อะ
minimap
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหสีเหลืองนี่มันรีบ มันจะไปเก็บน้ำมันเขาแต่ว่าโดนน้องหมาสีเขียวมายืน ขวางอยู่นะเด็กแว้นโอ้โหน้องหมาขวางไวเลย ดูครับ เกมนี้จะได้เห็น Battle Contest
น้ำมันตรงที่ว่างไง
รัวๆ เกมนี้มีใครได้เปรียบบ้างครับนี่ สีน้ำเงิน
สีเหลืองกับสีเขียว
สีเหลือง สีเขียวสีม่วง
น้ำเงินกับม่วง
น้ำเงินม่วงเหลืองเขียวนะเพราะว่าวันนี้เล่นแค่6ทีม มาแล้วครับตัดเกมหรือเปล่า
เดี๋ยวมี sniper ขึ้น IFV ไปยิงคน พอได้สามบั้งก็จะ IFV ป่วน
มาเด็กแว้นมาแล้วอย่าเผลอนะสีม่วงอย่าเผลอนะโกยุกิ ยังไงโกยุกิ เข้าลงแร่ขายเลย โอ้แสบจริงครับ โอ้โห แล้วดูครับจะบุกคือแล้วโกยุกิ สีเขียวนี่เล่นแสบครับแกบอกต้องโดนหน่อยแล้วแบบนี้โผล่เข้าไปแนวหลังหรือเปล่า ยิงอะไรดี โอ้ยโหไปยิงไก่กาดเดียน เสียหายเลยแบบนี้แล้ว GI มาเยอะ นั่งตรงนี้หรือเปล่านั่งแล้วยิงเลยครับมันสู้ damage GI ไม่ได้ครับ พิวบ็อก โอ้สีเขียวนี่ลำบากแล้วครับตรงนี้ รถถังก็ล่วงไปครับแล้ว GI 3บ้างนะครับ โอ้ แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
ซิลซิล
อุ้ยคอมมานโดมา โอ้คอมมานโดมาโอ้ยเด็กคอมมานโดช่วยครับชีวิต
ซิลขึ้นรถแล้วทีเนี้ย
โอ้ แล้วจะไปเอาคืนหรือเปล่าต้องดูครับดูท่าต้องมีคืนหน่อยนะครับ ยิงมายิงกลับไม่โกงแต่ว่าเขาส่งกริซซี่มาช่วยอยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่ากริซซี่จะเข้าไม่ได้ครับมีคนสามบ้างอยู่ครับไม่ไหวครับยิงแรงเหลือเกิน โอ้โห ยังไงครับ ยังไงครับ แล้วโอ้สีม่วงไม่มีตังค์แล้ว สีอื่นมีลบกันเปล่าเนี่ยทำไมยังเงียบๆอยู่ โอ้ดีนะกล้องมาจับเจอโอ้ยสีชมพูหายไปแล้วครับ โอ้โหสีส้ม สีส้มสีหายไปแล้วไม่ใช่สีชมพูสีส้มใช่ไหมที่หายไปใช่โอ้สีชมพูสีชมพูถูกแล้ว โอ้สีชมพูครับไปไวเหลือเกินฮะ คุณอัปเดเตอร์โอ้หัวร้อนอีกแล้วพี่
สีชมพูนี่ไงสีชมพูมี บาแลกคนอยู่นะ
โอ้มันนั่นแหละครับฐานฐานใหญ่หายหมดแล้วพี่
GI ออกมาแล้ว GI ออกมาแล้วลั่นเลย
แต่สีม่วงนี่เขารู้ว่าทางนู้นมีคอมมานโดนี่เขาก็ เลาะซ้ายทีขวาทีไม่ให้ไป ไม่ให้ไป แล้วยังไงต่อ แต่ไม่มีเงินแล้วเนี่ยปัญหาโอ้มีลงแร่อยู่โอเค แล้วดูครับ เข้าได้หรือเปล่าครับคนเยอะ คนมันเยอะครับสู้ไม่ได้ต้องสั่งเหยียบเดียวนั่นแหละครับ โอ้สีส้ม เด็กชายนี่พยายามที่จะเข้าไปเคลียร์ตรงนี้ครับแล้วจะยึดบ่อน้ำมันก่อนครับแต่ยึดบ่อน้ำมันก่อน สีชมพูนี่เงินโอ้โหเงินเยอะเลยครับ 7,000 กว่า คงปั๊มคนอย่างเดียวชั่วโมงนี้ นะครับเอ้ยฐานคนฐานเดียวเนี่ยมันออกไอ้กาดเดียนได้นี่หว่าทำไมไม่ออกกาดเดียนมาด้วยนะ เดี๋ยวดูโอ้สีน้ำเงินนี่เนียนเลยนะคุณเดซี่นี่ ฟอร์มแชมป์เลยครับแบบนี้ เนียนๆไม่รบกับใคร
ไม่สนครับไม่สนโลกครับเขาเรียก
กับสีเหลืองเนี่ยฮะฟาร์มหนักๆครับคุณโจเครซี่อดีตแชมป์ของเรา มาแล้วครับ แล้วดูครับสีเขียวก็หนักครับเจอทำสงครามกับทางด้านสีม่วงอยู่ นะฮะคุณ โกจุกินะครับ
เด็กแว้นไอ้เว็บปี้
เขียวนี่เด็กแว้นนะ ดูครับจะเอาอยู่ไหม โดนตัดเงินโดนตัดเงิน รู้ตัวหรือเปล่าโดนตัดเงินอยู่
สีเหลืองออกฟอร์เทสแล้ว
ส่ง GI Guardian มาเคลียร์ชุดนี้ ดูครับ โอ้ยแกออก Battle Fortress ได้เร็วดี
ดู
ทีไหนพี่
สีส้มเอา sniper ไปดักยิงหน้าบ้านเลย
อ๋อ
น่าจะดักยิงเก็บบ้างก่อนนะ
ไม่ให้ออก <laughs> แล้วไม่ยิงทิ้ง
ใช่ดักยิง เอ้าดักยิงเก็บบ้างไงให้มันได้3บ้างไง
อ๋อก็จะไปเก็บน้ำมันก่อนครับเด็กชาย ไปได้เก็บน้ำมันก่อน แสบจริง แล้วดูครับคุณเวฟ
อัปเดเตอร์ต้องขายอ่ะ
นี่แกมาแล้วครับ มี Battle Fortress คันหนึ่งนี่เปรี้ยวใหญ่เลยครับดูครับ ไปแล้วครับคุณเรเตอร์ มาครับ โอ้ยแล้วบ่อน้ำมันโดนยิงอยู่รู้ตัวหรือเปล่า
ฟอร์เทสคันเดียวก็เสียวได้อะ
บ่อน้ำมันโดนยิงอยู่ ไม่ได้ซ่อมด้วย พยายามจะปั๊มรถแร่อุ้ยเรามาครับ engineer เขาจะมาหลอยหลังบ้านหรือยังไง ดูครับ ชุดนี้ร่วงไปครับแต่น้ำมันหลังบ้านนี่ร่วงไปแล้วนะ สีม่วงก็พยายามจะฟื้นตัวให้ได้ครับโกจุกิ แล้วสีส้มชุดนี้โอ้โหอาณาจักรใหญ่โตจริงครับเด็กชาย แต่ว่าจะโดนสีเหลืองเคลียร์ไปก่อนหรือเปล่า สีเหลืองถ้าแกใจเย็นมากกว่านี้เนี่ยอาจจะโดนทางด้านของสีส้ม เพราะสีส้มนี่แกยึด
นี่ไงสีม่วงสีม่วงตรงกลางก็ กรมมีกรมป่าไม้อยู่
โอ้สีม่วงขยับบ้านหนีนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่า โอ้มี spy ครับเล่น spy ครับพี่ตังสีเขียวเล่น spy สีเขียวไปแล้วไปแล้วไปแล้วสีเขียวเล่น spy ดูครับได้ยิง engineer แล้วไปเอา spy ไปลงบ้านเขาเฉยครับดู
น่าจะลงรถถัง
ไปครับ ส่วนฐานคนด้วยแล้วก็รถถังด้วยสำคัญตรงนี้ นี่แหละครับลงเขาขาดฐาน
นั่นไง เอาลงคน
ลงคนด้วยหนึ่ง เดี๋ยวต้องมีรถถังด้วยเอาเดี๋ยวเผลอโอ้ยบ้านโดนดิครับ Rocketeer มาเต็มเลยพี่ โอ้ อีกชุดหนึ่งต้องไปเอาลงฐานรถถังโดนรถฐานรถถังนี่โดนไปแล้ว โดนอยู่ก็สีม่วง แล้วนี่เขาจะเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ Battle Fortress ไปไล่ถลุงที่เดียวเลยหรือเปล่าแต่ว่ามันออกยากเหมือนกันนะถ้าออกไปนี่บ้านก็ไม่ได้มีใครป้องกัน ด้านล่างนี่สีเหลืองกับสีส้มใส่กันเมื่อไหร่เรียกด้วยนะพี่
นั่นไงเดินไปก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กจะไปเข้าลงรถถังแล้วนั่น
ได้อยู่แล้วทางนู้นก็ไม่รู้หรอกเนียนๆไป เข้าแล้วครับเรียบร้อย มาครับได้บ้างแล้วครับ
พอเทสมามิลาดก็จะมา
ดูครับ Battle Fortress ค่อยๆ
พอเทสมาไล่เคลียร์สีเหลือง
วิ่งมาเคลียร์สีเหลืองเฉยเลย โจเครซี่ครับโดนอยู่ไม่รู้ตัว แต่ความจริงนี่โดนโคโนโซเฟียกับฟ้าผ่าลงทีละสีนี่ก็จบเหมือนกันนะ โอ้โหแล้วคุณเวฟนี่เอา IFV มาเก็บ3บ้างเลยครับ โอ้แล้วใครไปเข้าบ้านแกนี่เจอ IFV 3บ้างนี่อุ้ยเดี๋ยวคอยดูนะพี่ตังคอยดู IFV คันนี้นะพี่3บ้างเนี่ยเดี๋ยวคงไปหลอยสีม่วงอ่ะผมดูแล้ว เดี๋ยวคอยดูดิ แสบแน่นอนเดี๋ยวคงได้เห็นอะไรแสบๆอยู่ตรงนี้ ดูครับ ดูครับ โอ้ใช้ Battle Fortress ครับไป เอาแล้วสีส้มอะไรวะเนี่ย มาครับเล่น spy เหมือนกันเลยครับโอ้โหนี่ตัวแจกบ้างนี่ว่าสีน้ำเงินบอกแจกบ้างเยอะเกินไปแล้วครับสีม่วงแกไล่เคลียร์ก่อนครับ ไม่งั้นนี่โหเขามายึดเอาไอ้ spy เอาสีเหลืองมาบุกคุณเวฟว่ายังไง โอ้โดนอยู่ชุดนี้พับบ้านหนีเลย
โหกรมป่าไม้เยอะด้วย
โอ้ กรมป่าไม้เยอะครับไม่ไหวแน่ครับเนี่ยแหละครับ กรมป่าไม้เยอะครับ อุ้ยเจอ Battle Fortress ชุดนี้แรงอยู่ครับพี่โอ้ย เอาไม่ลงครับ
ยิงใกล้แรงอ่ะ
แต่เงินแกมันหมดแล้วดิครับเด็กแว้นเนี่ยครับ โอ้ต้องรอน้ำมันอย่างเดียวครับ ปั๊มน้ำมันรอบหนึ่ง โอ้โหแต่สีม่วงนี่ยังไงครับยังเหลืออยู่ MCV แกว่ายังไงข้างล่างนี่สวนกันอยู่ครับสีน้ำเงิน
ขายเลยครับขายแลบเลย ขายแลบเพื่อเอาคนอ่ะ
เดซี่ กับเด็กชายนี่สวนกันอยู่พี่ขวาล่าง ฟูแต่ฟูมากครับคุณเดซี่นี่ฟูมากครับแต่ทางด้านสีเหลืองนะ กองกำลังเยอะ ต้องมาครับเนี่ยครับอย่างที่บอกครับ สามบั้งมันต้องมีให้ดูครับสำหรับเวปปี้ครับนี่ครับ กิมมิกแกเลยฮะ จุดขายเลยฮะบอกงี้เลยครับ เป็นจุดขายเขาครับ ใช้ IFV ในการวิ่งสวนไปสวนมา โอ้แล้วไม่เอาให้หมดด้วยนะ เหลือไว้อยู่กระหย่องนึงเหลือไว้ทำไมครับเนี่ยสีม่วง หอข้างแคร่แกอยู่ โอ้ตรงนี้ครับเห็นครับ เห็นครับ สามบั้งสองคันนี่ครับตัง แล้วฟ้าไปผ่าตรงไหนเนี่ย
เห็นแล้ว
โอ้ยโดนฟ้าผ่าครับคุณเดซี่ สีเหลืองใส่ก่อน สีม่วงชุดนี้เข้าไปนี่หนักพอสมควรเลยครับเหลือพิวบ็อกกับพลังงานแค่ตรงนี้ แล้วดูครับ เคลียร์ไม่หมดเขาก็มาสวนบ้านตัวเองครับคุณเวฟ น่าต้องไปเคลียร์ให้หมดก่อนครับดูแล้ว
อ๋อฟอร์เทสเวปปี้ไปไหน
ฟอร์เทสนี่โดนวาร์ปลงน้ำหรืออะไรไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ มาครับมาตามหาพลังงาน อีกสักชุดหนึ่ง เคลียร์พลังงานหมดเหลือฟินบ็อกครับแกจะเห็นหรือเปล่าครับฟินบ็อกก็นี่ครับโดนอีกแล้วครับ เผลอไม่ได้ครับเผลอนี่นั่นแหละครับโอ้กลับมาป้องกันบ้านด้วย แม่แสบจริงๆครับเดี๋ยวดู นั่นแหละครับตามไปแล้วแล้วจะยิงฟินบ็อกทิ้งหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าครับยังไม่เห็น ยังไงเอาเข้าบ้านเลยครับโอ้แสบจริง ไม่สนครับเวฟบอกแรกเลยครับแล้ว เสียหายไอวีเหลือคันเดียวสามบั้งไปยิงฟินบ็อกตัวนี้ทิ้งจบ ยิงไหม เห็นด้วยไม่เห็นครับขับรถผ่านเฉยเลย ไม่เห็นพี่ ยังไงต่อครับ ยึดน้ำมัน
น่าจะไปเอาน้ำมัน
ยึดน้ำมัน คิดว่านะ สีเหลืองมากองอยู่หน้าบ้าน
ยังไม่ยิงไง ก็เลยจะไปเอาน้ำมันก่อนไง
แบบนี้นี่เองครับ ดูว่าคนมานั่งรอเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้มีเสียงเฮด้วยก็แสบ แหม
สีเหลืองเอา แฮร์ริเออร์มา ยิงบ้านเวปปี้ไปแล้ว
โอ้ aircraft aircraft มาครับ aircraft ล่วงเลยครับ aircraft ขายทิ้งไปก่อนนะฮะไม่ขายไม่ได้
นี่ไงโอ้เวฟเอาบ้านมานี่แล้วย้ายบ้าน
ย้ายบ้านนะ ดูว่า aircraft ยิง หนักอยู่ครับ แล้วสีน้ำเงินว่ายังไงสีน้ำเงินไม่สนครับ ฟาร์มต่อ เนียนๆไป ดูครับ โอ้เวฟนี่โดนหนักจริงครับ ลบกับสีม่วงเสร็จต้องมาเจอสีเหลืองไล่ยิงถล่มอีก แล้วยังไงต่อได้ยินเสียงโคโมโดวาร์ปฟิวฟ้าวฟิวฟ้าว โอ้โด warp มาครับฐานสีเหลืองพี่โอ้ยโดนชุดใหญ่โอ้ยโดน โอ้ยโดนโดนโดนโอ้โหเสียหายครับ หายไปครึ่งนึงอะครับ โอ้โห เจอสีส้มจัดการไป โอ้โหแสบเลย
แต่สีส้มไม่มีอะไรเลยนะ
แสบเลยครับก็แกไม่รีบบุกไงพี่แกมัวแต่จะฟาร์มแล้วก็รอเก็บทีหลังอะเจอเขาบุกก่อนครับสีเหลือง โจคาริซี่
อ๋อสีส้มมีตรงนี้
มีคอมมานโด warp เหรอครับ
ไม่มีกรมป่าไม้มีปิดซึม
คอมมานโด อ๋อมีกรมป่าไม้ด้วยเหรอ อ๋ออยู่ตรงโน้น
อยู่ตรงฐานของสีชมพูเก่า
อ๋อแต่แกจะเอาเรือไปบุกครับคุณโจเคซี่แกจะเอาเรือไปบุกครับ นี่ปล่อยคุณเวฟแกฟาร์มไปหนักๆแต่ว่าคุณเวฟนี่ต้องบอกว่า เผลอไม่ได้ฮะเผลอนี่เดี๋ยวดูครับแกจะได้เคลียร์รถแร่ หรือยังไง นี่ชวนทะเลาะหรือเปล่าไม่เอา
น่าจะเปิดแมปมาผมว่า
ไม่เอาไม่เอายังไม่เอากลัวมีศัตรูเพิ่มแล้วมาครับสีเหลืองมาด้วยความแค้นเลยครับ โอ้โหบ้านสีส้มหายอย่างรวดเร็วเลยพี่ อุ้ย นี้โดน Battle Fortress มาพร้อมกับปริซึมยิง โอ้หนักเอาการนะครับ เล่นแบบนี้ต้องโดนซะหน่อยว่างั้นเถอะ
โหลงมาสีน้ำเงิน
โอ้ยลงมาสีน้ำเงินมาชุดใหญ่เลย คุณเดซี่เมื่อกี้โดนฟ้าผ่าไปแต่เงินเยอะนะพี่ 28,000อุ้ยยังไงก็ฟื้นนะ
ฟาร์มอยู่คนเดียวไง
ดูว่าปริซึมมากองมาเริ่มครับ เคลียร์สีส้มออกไปก่อน
ดู เว็บไปไล่ยึดลงน้ำมันแล้ว
เด็กชายโดนครับ เด็กชายโดนอยู่ตรงนี้เด็กชายโดนอยู่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยไม่เห็นมิลาดไม่เห็นมิลาดไม่เห็นมิลาด หมดทั้งคู่ แต่อีกฝั่งนี้เหลือแต่ฐานรถถังอ๋อยังเหลือฐานใหญ่อยู่ MCV อยู่ โอ้แล้วคราวนี้ส่ง aircraft ไป หนักอยู่ครับ ไม่มีต่อต้านอากาศยานด้วยนะ ทำอะไรไม่ได้ครับวิ่งสวนอย่างเดียวหรือเปล่า
โอ้โห aircraft มายิงบ้านเวปปี้เรียบร้อย
ฝั่ง โอ้โหสีเหลืองนี่ใจคอด้วยอะไรครับเนี่ย โอ้โหดร้ายมาก เดี๋ยวดูครับเวฟ ส่ง engineer ไปยึดน้ำมันอย่างเดียวครับตอนนี้ นี่แหละครับ ได้อีกปั๊มหนึ่งไว้เนี่ย ปึ๊บวาง ยึด ปึ๊บได้ตังค์ครับ ได้ตังค์ ฝาผ่าลงตรงไหนครับ ลงสีเหลืองสิครับรออะไรเมื่อกี้ไปผ่าเขามาก่อน โดนชุดนี้เข้าไปโอ้โหเสียหายอยู่ แล้ววาร์ปลงน้ำด้วยโอ้ชุดนี้
วาร์ปลงน้ำอีก
Battle Fortress ชุดใหญ่เลยครับ ปะโถโดนชุดนี้เข้าไปนี่ กองกำลังแกหายนะฮะ แล้วดูครับจะพยายามมาบุกตรงนี้โดน
จังหวะทาสีไง
ลงมา
จังหวะทาสีไฟดับแล้วก็เห็น fortress พอดี
ไม่แน่นะฮะอาจจะออกเด็กชายได้ครับเกมนี้ ดูคุณเวฟ
เว็บมันไอ้นี่เนี่ยเว็บไปเคลียร์ aircraft หมดแล้ว
เก็บน้ำมันแกเยอะนะคุณเวฟนะแกปั๊ม IFV อย่างเดียวเดี๋ยวคอยดูจะเล่นแบบ fast move เล่นแบบเร็วพี่ โอ้แต่ดูแล้วคุณโจเคซี่มีโอกาส2แชมป์นะ คุณโจเคซี่ วันนี้มีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหปลาโลมาเต็มเลย เล่นบ้านดีซี่แล้ว
ปลาโลมา
โลมาเหลือง
โอ้ใช่ครับ เรือก็หาย โอ้โห เดี๋ยวต้องดูครับแต่ว่า super weapon นี่ฝั่งนู้นยังครบอยู่นะ แต่สีเหลืองจะเคลียร์คุณเวฟก่อนเลยครับจะเอารถถังฐานรถถังก่อนเลยฮะเดี๋ยวดูครับ ชุดนี้น่าจะจบครับ ตึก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 ตูมกลายเป็นโกโก้คันช์เรียบร้อยเลยครับ จบไปครับเวฟปี้เหลือ3ทีมแล้วครับตอนนี้ สีเหลืองคุณโจเครซี่นะแล้วก็ทางด้านของสีส้มเด็กชายแต่ด้านนู้นนี้คุณเดซี่
โอ้ดูสีส้ม สีส้มเดี๋ยว aircraft ก็ออกกับโลมา
พี่ว่าใครพี่ว่าใคร
อะ
พี่ว่าใครจะชนะ
สีน้ำเงิน
น้ำเงินเหรอ
ดูกองกำลังสีน้ำเงินนี่
ผมฟาร์มเยอะนะเกมนี้ ไม่แน่นะไม่แน่นะ
กรมป่าไม้เยอะมาก
ผมบอกเลย
ฟ้าผ่าอีก
คุณเลเตอ
กรมป่าไม้ประมาณ20คัน
ร์บอกว่ามัวแต่ระแวงสีน้ำเงินว่างั้นเจอส้มมา spoil เจอส้มมาสอยว่างั้นนะครับ fortress สีเขียวใส่ guardian 3บั้ง มันคือยิงไกลแท้ไกลและเร็วเออใช่ใช่ ไกลและเร็ว เอาเฮ้ย ใครหลุด โอ้ยโกจุงกิโกจุงกินี่คือสีม่วงเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม แพ้ไปแล้วนี่ออกมาเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาฮะ โกจุงกิครับ ใส่กันไปก่อนครับทางด้านคุณเวฟตั้งแต่ต้นเกมนะ อันนี้น่าจะกดออกแบบ F4 มั้ง ออกเกมไปเลย
อัลติเมทไอโฟ
สวัสดีทั้ง 99 ท่านด้วยนะครับอย่าลืมใครที่เพิ่งเข้ามากดไลค์ให้กำลังใจมินนะโอ้100แล้วแต่100ครับวันนี้ครับ ไปได้อยู่ เอาวาร์ปลงน้ำครับ
วับให้วับสีส้มมาลง
อ๋อวาร์ปสีส้มลงสีเหลืองปะโท
ใช่
หวังดีครับจะได้ไม่ต้องรีบจะได้แบบวาร์ปไปบุกได้เลยครับ โอ้คุณเดซี่นี่แกแสบจริง แล้วดูครับนี่ครับมาแล้วครับโลมามาไล่ยิงเรือของทางด้านคุณเด็กชายอยู่ นี่นะครับเอาโลมามาเยอะครับสีเหลืองโจคซี่
ไม่ได้ลงมาอย่างเดียวนะ
โอ้โดนลุ
ทั้งปิดซึม
มพี่
ทั้งปิดซึมทั้ง
ไม่โลมาสีเหลืองนะพี่เมื่อกี้เนี่ยแต่ข้างบนนี่สีน้ำเงินมาบุกโอ้โหโดนลุมนี่หว่า
ไอ้
ทั้งทางเรือทั้งทางบก
Warning, lightning storm created.
ยังไงครับเนี่ยแล้วต้องส่ง Rocketeer มาช่วยเคลียร์ โอ้แล้วฟ้าผ่าตามอีกชุดหนึ่ง ปะโท โอ้ได้ Rocketeer ช่วยได้เยอะครับเดี๋ยวดูครับยังไง ส่ง IFV มาช่วยป้องกันละ IFV มายิง Rocketeer ชุดนี้ เสียหายครับ โอ้เด็กชายชุดนี้ เรียบร้อยเลย ย้ายบ้านอีกแล้วครับ โอ้บ้านนี้จะย้ายหลายบ้านเหลือเกินฮะ หลายรอบแล้ว
สีน้ำเงินรถแรกมาบุกด้วย
โอ้สีน้ำเงินกองกำลังแกดีจริงๆต้องยอม คุณโจเครซี่นี่แกมีปัญหาเรื่องเงิน
5 บาท 10 บาทเด้งย่องแงกย่องแงก
โอ้ยคุณโจเครซี่แกใช้ Rocketeer พี่ มาพร้อมกับทางด้านของมิลาดครับ โอ้ ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดู โอ้มันเข้าไม่ถึงเขามีปิซึมอยู่ แต่ว่า Rocketeer นี่จะยืนค่อมทางด้านของ IFV ได้ไหม นี่ครับสั่งยิงโอ้ยเสียหายอยู่ครับแต่โอ้โหแลกด้วยกองกำลังชุดนี้เข้าไปนี่ สีเหลืองนี่กองกำลังหายวูบเลยครับ โอ้
สีน้ำเงินต้องเข้าเลยอ่ะ จังหวะนี้
ดูฮะ จะเข้าสีเหลืองสีส้มก่อนหรือเปล่าแต่สีส้มนี่โหโอกาสฟื้นยากจริงครับกองกำลังยังไม่เหลือเอามีคอมมานโด warp ครับผม มีคอมมานโด warp ครับผม warp ไปลงไหนเดี๋ยวต้องดูโอ้เขายิงตายไปแล้วมั้งเนี่ย ได้บ้างเลยครับแล้วนี่ส่ง Rocketeer มาคืนครับทางด้านของคุณเดซี่ โอ้ไม่กล้าเข้าเฉยเลยครับ หรือยังไง โอ้ยโดนก่อนครับ
ข้างในมองไม่เห็นไง
สีส้มน่าจะไปก่อน แต่แปลกเมื่อกี้สีส้มแกออกคอมมานโด warp ได้ไงแกไม่มี Battle Lab เนี่ยออกคอมมานโด warp
ออกได้ครับซื้อเราเอา spy เข้าไงไม่เกี่ยวกัน
เหรอไม่ต้องมี Battle Lab ก็ออกได้เหรอคอมมานโด
ใช่
warp เนี่ย
ออกได้ครับออกได้เพราะว่าเราเอา spy เข้าไง
นี่ครับมาครับ มาแล้วครับเดี๋ยวคงสอยสีน้ำเงินหน่อยนะครับไม่เห็นแน่ผมดูแล้ว นั่นแหละครับนั่นแหละครับโดนครับ นั่นแหละครับโดนแล้วโอ้ได้ฐานใหญ่ครับ คุณโจเครซี่ยิ้มเลยชั่วโมงนี้ แล้วไม่มีฐานซ่อมด้วยเอาละสิ ค่อยๆเคลียร์กันไปครับ
สีส้มเหลือไอ้นี่อันเดียว
สีส้มเหลือพลังงานกับฟิล์มบล็อกใช่ไหม สองอย่าง เดี๋ยวต้องดูสีน้ำเงินว่ายังไงครับ มาเคลียร์ก่อนแล้วบ้างสีส้มเนี่ยผมว่า ไปทำลายฐานใหญ่เขาด้วยนะ เผลอไม่ได้นะเผลอนี่จะส่ง engineer มายึดบ้านเขาอีกครับเดี๋ยวดู เอาโดนยิงร่วงไปแล้ว engineer มาครับกองทัพใหญ่ของทางด้านของสีน้ำเงิน โอ้โหเกมเลยแบบสูสีขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้คุณโจเนี่ยน่าจะลำบากแล้วตอนนี้คุณโจได้เปรียบแล้วครับ ยื้อยาวๆไปแล้วครับตอนนี้ แล้วคุณเดซี่นี่ต้องรีบแล้วครับ ไปช้านี่เสียเปรียบแน่ หรือยังไงเดี๋ยวดูซิ Battle Lab ยังมีอ๋อยังสมบูรณ์อยู่แล้วขาดแค่ MCV อย่างเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวดูครับ
ต้องเข้าเลย
โอ้เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ โอ้ ไม่น่าจะต้านทานไหวครับดูจากสถานการณ์ เอาได้ว่ะยังอยู่ว่ะ
อ้าวอ๋อชุดเมื่อกี้โดน Rocketeer ไปยิงหายหมดเลยรถถังอ่ะ
โอ้
อ้าวมีพลิกครับเกมนี้
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับเกมนี้ ดูแล้วเนี่ย สีส้มน่าจะไปก่อนแต่ว่า สีเหลืองนี่ก็กำลังกลายเป็นกลับมาดีเลยครับ เดี๋ยวดูครับ สีส้มไปแล้วเด็กชาย
ไปแล้วครับ
สีเหลืองชุดนี้ มานะ แล้วมาพร้อมกับ aircraft มาพร้อมกับ Aegis มาแล้วเขามีเขาเรียกว่าปลาโลมาอยู่ในน้ำด้วยอยู่แล้วครับ
น่าจะมีโลมาดักอยู่ชื่อ
มีอีอีมาด้วยครับ มั่นใจเลยครับสีเหลืองบอก ผมมั่นใจครับนะสีเหลืองบอก ถ้าเกมออกรูปนี้นี่เสร็จผมแน่นอนสีเหลืองบอกครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อย่าเพิ่งมั่นใจครับ <laughs> อย่าเพิ่งมั่นใจครับ
เพราะว่าแกมีทางน้ำไงพี่แกรับทางบกเหนียวๆแล้วแกมีทางน้ำ
เขามีปีซึมครับ
เดี๋ยวต้องดูฮะ แล้วแกเอาทางน้ำไปถึงก่อนนี่เสร็จนะ แล้วไม่มีบ้านแล้วด้วยครับพี่ เกมนี้นี่เอาเรื่องนะแต่ว่าทางคุณเดซี่นี่เงินยังเยอะอยู่ เงินยังเยอะอยู่
ปีซี่ต้องรีบเข้าอ่ะจังหวะนี้ ปีซึมเคลียร์ทางก่อนเลย แล้วมีไอ้นี่ไง IFV 3บั้ง2คันน่าจะเคลียร์นี่ไง
ไหนพี่
น่าจะเคลียร์ไอ้อะไรนะ เคลียร์ Rocketeer ได้เร็วอยู่
ใช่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  มาชุดนี้นี่ชุดใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ส่งมิลาดเข้ามาก่อน ส่งมิลาดเข้ามาก่อน
ไม่แก เขาส่งอันนี้เข้ามาก่อนส่ง Rocketeer ด้านหลัง
อ๋อโลกเทีย โอเค ปีซึมมายิงไส้แตกเลยครับ
มาแล้ว
ดูครับปีซึมมาพร้อมมิลาดครับยิงไส้แตก แล้วดูครับเอา FV มาโอ้ชุดนี้ได้จบครับ แต่ที่บ้านโดนนะสิครับนั่นแหละครับอย่างที่บอก แต่ดูว่าจะยังไง
ต้องยิงให้จบก่อน
เอา IFV ไม่มาด้วยครับงานงอกเดี๋ยวแบบนี้ โอ้มาแล้วมาแล้ว ยังไง เอา IFV มาแล้ว IFV ยิงแรงกว่าใช่ไหมเนี้ยสามบั้ง สามารถยิงบ้านได้แรงกว่าด้วย
แต่ปีซึมก็3บ้างเหมือนกันนะ ต้องรีบยิงอ่ะ
มาครับ GG ครับยอมรับสภาพไปแล้วครับ โอ้คุณโจเครซี่มีโอกาสครับแต่ช็อตสุดท้ายนี่ไปออกเรือเยอะไปหน่อยครับเงิน
เรือมันช้าไง
ไปอยู่ที่เรือครับเลยแบบ ภาคพื้นดินเลยเสร็จคุณเดซี่ไปครับสุดท้ายคุณเดซี่เลยได้ไป1เกมครับ
ดู FV 3บ้างมันยิงนี่
เรียบร้อยเลยชุดนี้แม่เป็นไปได้ครับ แต่อย่างว่าแหละครับแกโหฟาร์มเนี่ยต้นเกมนะคุณเดซี่ครับ ฟาร์มแบบนี้นี่ก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่เกมเหมือนจะพลิกไป 2-3 ทีเลยก็กลับมาที่แกครับโมเมนต์แม่24 นาที 56 วินาทีนะคุณดีซี่ 716,000 คะแนนนะฮะคุณโจเครซี่ทำได้ดีมากๆครับเกมนี้ 230,000 คะแนน เด็กชาย 150,000 คะแนนนะเด็กแว้น 92,000 คะแนนโกจุกิครับ 26,000 คะแนนแล้วก็คุณอัปเดตเตอร์นะฮะ 6,900 คะแนนเท่านั้นเอง